สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีความเขาเรียกว่าอะไรวะซนดีกว่าเออผมก็รู้สึกว่าได้ไปซนอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับ จุดเริ่มต้นของมันนะครับ ก็คือผมเนี่ยมีปากกาเจ้าเนี่ยไอ้มันคือปากกาซากุระนะครับปากกานี้เลย ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เอามาเซ็นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สุดท้ายนี่เอามาเซ็นมีดให้กับตัวเอง มันก็ดูสวยดีนะ ด้วยความที่ว่าผมซนเนี่ย ผมเลยเอาไปลองแบบ ใครเคยแบบขีดปากกากันดั้มไหมมันจะอารมณ์นั้นเลยครับ ผมก็ได้เอาทำการเนี่ยไปขีดปืนตัวเองนะครับ สภาพรูปเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นในรูปแบบนี้เลยเชี่ยวแบบมันดูไปดูมามันเริ่มแบบจะเละเทะแล้วผมเลยคิดว่าเอองั้นเนี่ยผมเนี่ยเอาแอลกอฮอล์เนี่ยมาลบ พอมาลบเสร็จปุ๊บเนี่ยไปไปมามาเฮ้ยแม่งเสือกสวย มันเหมือนแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ Battle Worn อ่ะอ่าเราแต่ว่าเรา Battle Worn เนี่ยกันด้วยงบประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับปากกาแท่งนี้นะมันอยู่ที่ห้าสิบหกสิบ บาท ผมได้ทำไปถึงไหนแล้วเองเดี๋ยวเรามาดูแล้วกัน ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้เอาปากกานี่แหละ มาระบาย พอมาระบายเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เอาเจ้าเนี่ยฮะแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เนี่ยมาเช็ดนะครับมาเช็ดถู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 ซึ่งมันเลยดูแบบว่าเฮ้ยมันดูเหมือนเป็นแบบแนวแบบ Battle Worn อ่ะเออมันดูเหมือนแบบ Worn Worn ขึ้นมาเลย ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเรามาทำ Battle Worn ด้วยงบประมาณ ห้าสิบกว่าบาทกัน ซึ่งผมเนี่ยอยาก worn lower มานานแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ไอ้เฮียไม่มีตังค์นะฮะก็เลยบอกว่าเออ มันเหมือนแบบมันชี้ช่องนะครับ ก็เลยแบบเออเอามาทำเอง แต่สีต้องบอกว่าไอ้ปากกา paint ตัวนี้เนี่ย มันอยู่ได้ไม่ทนนะครับ ซึ่งมันยังไงก็ต้องมีหลุดลอกตามกาลเวลา แต่ว่าด้วยความที่อยากลองเล่นดู เดี๋ยวเรามาทำกันว่าหน้าตามจะออกมาเป็นยังไง ไปเริ่มเลยดีกว่า อันเนี้ยคือฝั่งที่ที่ผมได้ขีดเส้นแล้วมันดูเละเทะใช่ไหมแต่ว่าผมเอาแอลกอฮอล์เนี่ยมาลบบางส่วนแล้ว ส่วนด้านนี้เนี่ย อ่า นี่คือผมได้ทำการระบายแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมว่าผมจะ worn ตรงนี้ อ่า worn ตรงส่วนนี้นะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวผมเอาสำลีจุ่มแอลกอฮอล์แป๊บหนึ่ง ผมก็ทำการระบาย อ่า paint ไปเลยนะครับ ก็คือทาไปเลย ทาทีละนิดนะครับ ถ้าเกิดทาหมดเลยเนี่ย ความบรรลัยก็จะเกิดนะครับ อ่ะเราแค่นี้ก่อน พอทาแค่นี้เสร็จปุ๊บ นี่ทิชชู่มาเอ้ยไม่ใช่ทิชชู่สำลีเช็ดเลยนะครับ worn มันออกมาเลย อ่ะไหนขอดูสีหน่อยสิ เป็นยังไง ก็เอาไอ้เหี้ย <laughs> จุ่มเยอะไปหายไปหมดเลย <laughs> ส่วนที่อยากให้อยู่ก็ก็อยู่นะครับ ส่วนที่ไม่อยากให้อยู่เราก็ปัดบางๆ อ่ะทำไป นี่ อ่า อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะ ก็นึกเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเก่าๆขึ้นมาแล้วเก่ากึกเลยนะครับ นี่ อ่ะ เช็ดไปปัดไป เช็ดไปปัดไป ซึ่งฝั่งนี้นะครับผมก็ได้ทำการวอนเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมพอใจมากในระดับนี้นะฮะพอดูจากกล้องเนี่ยเห็นไหมฮะคือ มันมีความกลืนกันเลยนะครับ คือมันกลืนแล้วมันแบบไอ้มันดูเข้ากันมากนะมันดูกลืนกันมากนะครับ ต่อไปเนี่ย เราก็จะทำการ วอนฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องเติมแล้วก็ลบเติมแล้วก็ลบนิดหน่อยนะครับ อ่ะเริ่ม งานฝีมือนะครับเราจะไม่ค่อยคุยกันเราทำมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันออกมาดูสวยนะครับถ้าเราดูสวยมันก็สวยหมดแหละนะฮะแต่ถ้าใครมันจะดูขี้เหร่ก็ขี้เหร่นะครับ เปล่าหรอก พูดพูดปลอบใจตัวเองเฉยๆนะว่าเห็นว่าเอ้ยในเมื่อแบบเอ้ยมันเละไปแล้วแล้วก็วอนแม่งไปเลยเออเขาเรียกว่าเป็นการปลอบใจตัวเองทางอ้อมแล้วก็เขาเรียกว่าเออชี้ช่องชี้ช่องถ้าเกิดใครแบบว่างและอยากซนนะนี่เลยครับไปหามาเลย <laughs> ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับไปหามาเลยมาวาด เช็ดวาดเองเช็ดเองวาดเองเช็ดเองเลยง่ายๆนะครับแค่ห้าสิบบาท ปลอบใจตัวเองไม่มีอะไรหรอก <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ Battle Worn เสร็จแล้วอ่าอย่าเรียกว่า Battle Worn เลยเรียกว่าซนเดี๋ยว <laughs> ระบายไปลบไป <laughs> ตอนนี้เนี่ยมันยังมีแสงข้างนอกอยู่เดี๋ยวเราไปดูแสงข้างนอกนะครับว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไป ดูกันดีกว่า จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำสี Battle Worn นะครับด้วยปากกา ซากุระนะครับก็ทุนในงบประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับคุณก็จะได้ Battle Worn อย่างนี้เลยนะครับเขาเรียกว่า ความซนล้วนๆนะครับความว่างเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ใครชอบให้ผมมาซนอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม